ครับผมไทบ้านเป็นอยู่คือ วันนี้นะครับ เดี๋ยวพาเลาะโคกนะครับ ตามหาเห็ดเพาะนะครับ เห็ดเพาะเริ่มออกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นครับ จะได้ไหมครับ ไปครับ นี่ทุกคนดูนะครับ เพิ่งเจอนะครับ นี่ ลูกแรกนะครับ ดอกแรก ก็แพงมากนะครับ ช่วงนี้ ไม่มีตังค์ซื้อนะครับ ก็อยากกินมากก็เลาะโคกนะครับ รู้จะได้พอแกงไหมครับ นี่เจออีก เริ่มออกนะครับ อันนี้เพิ่งเนี่ยยังอ่อนๆนะครับ ปีนี้ไม่รู้ว่าจะออกเยอะเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่า นี่อีกลูกหนึ่งครับ ได้สามแล้วนะครับ ได้พอแกงก็โอเคแล้วนะครับวันนี้ เราก็เจออีกนะครับ ดอกบักใหญ่เลย หนึ่งดอกจุดนี้ ไปเคลียร์ดูนะครับ เจออีก สองดอกนะครับ สองหน่วย นี่ ดอกบักใหญ่ นี่ ไปใส่ละ นี่ สองดอก นี่อีกดอกครับทุกคน แตกเขิบ อ่อนๆนะครับ ว่าเห็ดเพาะเพิ่งออกใหม่นะครับ ช่วงนี้ อู้ เจออีกแล้วครับ ได้สี่ห้านะครับ ห้าลูก ห้าดอกนะครับ อันนี้ได้ห้าดอก ดอกเล็กนะ หน่วย ห้าได้หก ได้เจ็ดนะครับ นี่ได้เจ็ด เก็บนะครับ ใส่แง่งนะครับ มาหาได้สักพักแล้วนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆนะครับ ให้พอแกงนะครับวันนี้ ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า อู้ ใช่ครับ เป็นเห็ดเพาะนะครับ อีกลูกนะครับ นี่ทุกคนดูครับ นี่ อ่อนๆเลย นี่ สาม สามนะครับ จุดนี้ นี่ยังไม่หมด นี่ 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 ห้าลูกเลยนะครับ ห้าดอก ยังไม่หมด นี่ เจอ เจอแล้วครับ นี่ นี่ นี่ทุกคนดูครับ นี่ มันคือเก่า นี่ครับ อีกลูก นี่ ลูกเล็ก ยังไม่หมด นี่ จุดนี้ก็เยอะอยู่นะครับ หลายลูกแล้ว นี่ลูก นี่นะครับ หกเนี่ยจักหน่อย พี่น้อง ด้านบนนะครับ เคลียร์ดูนะครับ เห็ดเพาะอยู่ใต้ดินนะครับ จะโผล่เฉพาะ ตัวที่โดนฝนนะครับ นี่อีกดอกนะครับ นี่ นี่อีกดอกนะครับ น่าจะหมดแล้ว โอ้ เมื่อยแล้ว มาหลังจากที่เราคุยเคลียร์กันมานานนะครับ <laughs> มาดูสรุปผลงานนะครับ วันนี้ <laughs> นี่ ก็ได้แค่นี้นะครับ ยอมรับว่าปีนี้ค่อนข้างจะหายากนะครับ หายากมากครับปีนี้ ได้แค่นี้ก็โอเคนะครับ ก็น่าจะพอแกงนะครับ เย็นนี้ ก็เหนื่อยนะครับ ก็หาไม่ค่อยจะได้นะครับ ปีนี้มันหายากนะครับ ก็ไงก็เดี๋ยวขอตัวเดินทางกลับบ้านนะครับ ก็จะกลับไปแกงเห็ดเพาะแซ่บๆนะครับ สำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ